สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอ EP ต่อไปนะครับผมสำหรับการทำบ้านดินนะครับ ตอนนี้เป็นเฮือนดินคอฟฟี่นะครับผมที่เราก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาครับผมนี่เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ กว่าเราจะมาดูกันว่ากว่าจะได้ต้องทำยังไงบ้างครับ นี่คือการเทคานนะครับ เทคานปูนยึดล่าง แล้วก็ขุดดินโพนครับ ต่อด้วยขุดดินโพน เพื่อจะ นำดินไปผสมกับแกลบดิบนะครับ แล้วก็จะเอามา ก่อฉาบเป็นผนังของตัว body บ้านนะครับผม ขั้นตอนในการทำของเราก็จะประมาณนี้ครับขุดแล้วก็ขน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 ไปเรื่อยๆครับผม ขนไปแล้วก็มา ผสมปูนนะครับผสมดินนะครับ ดินผสมกับแกลบดินแกลบดิบอย่างละครึ่งครึ่งนะครับผมเนี่ยครับบรรยากาศของการก่อร่าง สร้างบ้านดินเฮือนดินครับผมเนี่ยครับ จะเป็นช็อตของ body บ้านด้านบนนะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็จะเทคานบนรอบนะครับ เพื่อเป็นตัวยึด หลังคาด้านบนล่างนะครับ เราจะเทคานยึด บ้านหลังนี้จะไม่มีเสานะครับ บ้านดินจะไม่มีเสาเป็นตัวยึดนะครับ จะใช้การเชื่อมระหว่าง อิฐนะครับ อิฐดิน นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมตอนนี้เป็นใส่โครงหลังคานะครับ หลังจากนี้ โครงหลังคาก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ ใช้เป็นโครงเหล็ก หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราทำการฉาบด้านในและด้านนอกนะครับ ด้านนอกเฉพาะด้านหน้านะครับ กันฝุ่นนะครับผม เพราะว่าเราจะทำเป็นโซนเกี่ยวกับอาหารและน้ำ เราก็จะไม่ให้ฝุ่น กระจายภายในร้านนะครับ นี่ครับ หน้าตาคงจะเป็นอย่างนี้ ทาสีผนังหน้าร้านนะครับผม ตอนนี้นี่ครับจะมาดูหน้าตา ของผนัง ระหว่างฉาบกับไม่ฉาบครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม กึ่งฉาบกึ่งไม่ฉาบนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผมทาสีเรียบร้อยครับด้านหน้าเป็นสีขาวพื้นนะครับผม แล้วก็จัดแต่ง ภายในร้านก็จะนำเป็นท่อนไม้ติดโมบายใส่ไฟและแสงสีเข้าไปนะครับผมนี่ก็คือประตูออกจะเป็นแนว ทรงญี่ปุ่นหน่อยนิดๆนะครับนี่ก็ทีมงานก็จะตกแต่งภายในนะครับผมจะทำกันไปเรื่อยๆนี่ก็คือหน้าร้านนะครับผมเราจะปรับแต่งให้เป็นโซนของซุ้มดอกไม้เล็กๆ เดินเข้าร้านนะครับ รับบรรยากาศกลิ่นโอโซน แล้วก็ว่างๆก็นั่งพักไปครับ หายเหนื่อยแล้วเริ่มใหม่ครับผมนี่ครับ เราจัดซุ้มชิลๆนะครับเป็นซุ้มดอกเห็ด เนี่ยครับบรรยากาศเรามีสะพาน เดินข้ามนะครับ เป็นบัวและเราจะเลี้ยงหอยขมหอย นาง นี่นะครับบรรยากาศ นี่ก็คือเป็นอาสมเป็นที่พักเล็กๆ ซุ้มอุโมงค์ไม้เลื้อย เป็นสไตล์ภาคเหนือตุงนะครับผม แล้วก็มานั่งจิบกาแฟเบาๆ อยู่ในร้าน มีพิซซ่าข้างเตาอุ่นๆนะครับนี่ฮะบรรยากาศเราก็จะได้ feel ของ อยู่ในป่านะครับผม แล้วก็ห่างไกลโควิดนะครับ เนี่ยเราก็จะกินร้อนๆเผ็ดๆแล้วก็มากินพิซซ่าเย็นๆนะครับมากินไอศครีมนะครับโทษที ไอศครีมเย็นๆนะครับนี่ครับแล้วก็นี่เป็นกลุ่มลูกค้านะครับที่แวะเวียนมายังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและก็ให้กำลังใจตลอดครับ สวัสดีครับ